วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร พันตำรวจเอกเฉลิมสุวรรณรัตน์โอสถ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร ฝ่ายป้องกันและปราบปราม ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบจราจรชุดที่หนึ่ง สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร ทำการฝึกทบทวนความรู้และยุทธวิธีการปราบจราจล เช่นยุทธวิธีการสลายฝูงชน ยุทธวิธีการจู่โจมฝ่าวงล้อมฝูงชน ยุทธวิธีการคุ้มกันนักการเมืองและบุคคลสำคัญ และการใช้อุปกรณ์เครื่องมืออาวุธปราบจราจล รวมทั้งยุทธวิธีการตรวจค้นอาวุธและสิ่งผิดกฎหมายต่อผู้ชุมนุม ทั้งนี้เพื่อให้ตำรวจชุดปราบจราจลชุดดังกล่าวได้มีทักษะและความรู้ มีประสบการณ์ในการปราบจราจลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ โดยไม่ใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุม สำหรับการฝึกทบทวนดังกล่าวเป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังพล และเตรียมความพร้อมการรับของกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมือง และผู้ชุมนุมอื่นๆที่อาจก่อความไม่สงบต่อบ้านเมือง ชาญพงษ์พุ่มพึกถ่ายภาพ คณะกิจมัชฌิมา ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน